จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลและท่านผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลวันจันทร์ที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้บริหารจังหวัดนะครับก็จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องประชาชน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับพยากรณ์อากาศครับในช่วงนี้ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ในบริเวณจังหวัดมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรนครราชสีมาและบุรีรัมย์ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่เพิ่มขึ้นนะครับ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ทั้งนี้ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอันหนึ่งพายุดีเปรสชันซาลาได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้วนะครับ ทั้งนี้พี่น้องประชาชนสามารถติดตามการพยากรณ์อากาศได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ทำการปกครองอำเภอ และโทรแจ้งสายด่วนปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สำหรับสถานการณ์น้ำในวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมาครับ ระดับน้ำมูล สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ ฝั่งอำเภอวารินชำราบระดับตลิ่ง หนึ่งร้อยสิบสอง เมตร รทก วัดได้ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่สาม เมตร รทก ลดลงจากวันก่อนหน้า แปด เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง สามจุดห้าเจ็ด เมตร และมีแนวโน้มลดลงนะครับ ระดับน้ำโขงสถานีวัดน้ำ เค เอช โอ อำเภอโขงเจียม ระดับตลิ่ง หนึ่งร้อยสามจุดห้าสาม เมตร รทก ระดับปัจจุบันวัดได้ เก้าสิบหกจุดแปดสี่ เมตร รทก ลดลงจากวันก่อนหน้า สิบสอง เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง หกจุดหกเก้า เมตร มีแนวโน้มลดลงนะครับ สถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนครับ สาม กันยายนที่ผ่านมาผู้บาดเจ็บ ยี่สิบแปด ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตครับ ผู้บาดเจ็บสะสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบเจ็ด ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับ ก็ขอ ย้ำเตือนนะครับว่าพี่น้องประชาชนระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด ต่อพรบประกันภัยรถของท่านอย่างต่อเนื่อง หากเกิดอุบัติเหตุใดๆ จะได้รับค่าชดเชยเพื่อตัวท่านเองครอบครัว และผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงเปิดงาน ตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทย ครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคาร หก และอาคาร เจ็ด ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ซึ่งโอกาสนี้กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์พร้อมด้วยผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติอุบลราชธานีและคณะเข้าร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและร่วมแสดงความยินดี เป็นขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกรและนักเรียนจังหวัดอุบลราชธานีที่ชนะเลิศผลงานระดับประเทศเข้ารับโล่พระราชทาน ได้แก่ หนึ่ง ประเภทผ้าทายาทหม่อนไหมในโรงเรียนชนิดนกยูงสีทอง Royal Thai Silk โดยเด็กชายธรรมรัตน์หินพราย นักเรียนโรงเรียนบ้านสมพรรัตน์ ตำบลหนองสโน อำเภอบุญทริก สอง ประเภทผ้าจกไหม จกประยุกต์ หรือจกยกเขา ชนิดน้ำยูนกยูงสีน้ำเงิน ไทยซิลค์ โดยนายปัญญาวัฒน์สุขเลิศ กลุ่มคำกล้าผ้าไทย ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ นอกจากนี้ครับ จังหวัดอุบลราชธานียังได้รับรางวัลระดับประเทศอีกหลายรายการ ได้แก่ หนึ่ง การประกวดสิ่งประดิษฐ์จากผ้าไหมประเภทกระเป๋าสตรี โดยนางสาวปราณีการ โหตระไวยสยะ ร้านบ้านสวนต้นเทียน ตำบลหมุ่งแมลง อำเภอสว่างวีระวงศ์ สอง รองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทผ้าทายาทหม่อนไหมในโรงเรียนชนิดนกยูงสีทอง Royal Thai Silk โดยเด็กหญิงกันฤทัยศรียงยศ นักเรียนโรงเรียนบ้านสมพรรัตน์ ตำบลหนองสโน อำเภอบุญทริก สาม รองชนะเลิศอันดับที่สอง ประเภทเส้นไหมน้อยสาวมือพันธุ์ไทยพื้นบ้าน ระดับประถมศึกษาเด็กหญิงสุภัสรายอดสิมมา และเด็กหญิงขวัญพิชาอุดมพันธ์ นักเรียนโรงเรียนบ้านสมพรรัตน์ ตำบลหนองสโน อำเภอบุญทริก สำหรับงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ สิบแปด จัดขึ้นภายใต้แนวคิดผ้าไหมไทยล้ำค่า สายใยแห่งภูมิปัญญาพัฒนาสู่สากล โดยกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระกรุณายิ่งต่อวงการหม่อนไหมของไทย รวมทั้งเป็นการเผยแพร่เครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย ตรานกยูงพระราชทานที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผ้าไหมไทยที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับ พร้อมสืบสานอนุรักษ์ รักษาเอกลักษณ์ผ้าไหมไทยที่ทรงคุณค่า จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของแผ่นดิน โดยมีร้านค้าจากกลุ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและทอผ้าไหมมาตรฐาน ตรานกยูงพระราชทานในจังหวัดอุบลราชธานี มาร่วมจำหน่ายสินค้า สิบเอ็ด ร้านค้า ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากระผมพร้อมด้วยนางพัฒนันยังตรงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมเป็นประธานมอบบ้านให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ตามโครงการบ้านกาชาดอุบลราชธานีและบ้านปันสุขเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี มีเป้าหมายในการก่อสร้างบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอละหนึ่งหลัง รวม ยี่สิบห้า หลัง โดยสนับสนุนเงินงบประมาณหลังละ ห้าหมื่น บาท รวม หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาในช่วงเช้า ได้มอบบ้านให้กับนางสาวแววตาวงศาชัย หมู่ที่ หก ตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร และช่วงบ่าย มอบให้กับนางสว่างช่างเพชรนะครับ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องในครับ ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีและสถานีกาชาดที่เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีได้มอบที่นอนปิกนิก หนึ่งชุด ผ้าห่มสองผืน พัดลมหนึ่งตัว ชุดทานน้ำใจหนึ่งชุด ให้กับบ้านทั้งสองหลังพร้อมให้กำลังใจและร่วมเยี่ยมชมแปลงผักสวนครัว ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และขับเคลื่อนรณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน มีความตื่นตัวและตระหนักในการแก้ไขปัญหาขยะและปัญหาโลกร้อนตามโครงการครอบครัวมหาดไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยการคัดแยกขยะเศษอาหารหรือขยะเปียกในครัวเรือนนั้นถือเป็นการช่วยลดขยะที่ต้นทาง ลดภาระทางด้านงบประมาณของท้องถิ่นในการจัดการขยะ และยังช่วยแก้ไขปัญหาด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกอีกด้วยครับ ในการนี้ครับได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าพระครูมงคลวชิรากร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร พระครูพิพิธวรกิจจาธร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม เลขานุการเจ้าคณะเขตบางกอกน้อย พระครูโคสาภิวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม เจ้าอาวาสวัดระฆังญี่ปุ่นเมืองโอกาวะ จังหวัดคานางาวะ ประเทศญี่ปุ่น พระครูสังฆรัตน์ปัญญาวรปัญญาเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม และคณะสงฆ์ นางรัตใจสิริรัตนนท์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด นายนครสิริปริญญานันท์ เลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัด กรรมการเหล่ากาชาด สมาชิกเหล่ากาชาด ในอำเภอในพื้นที่ ท่านนายก ผู้บริหารท้องถิ่น ผู้แทนสถานีกาชาดที่เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อสม ร่วมมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้นะครับ แล้วก็ในวันที่เจ็ดหนึ่ง เอ่อ ในวันที่หนึ่งกันยายนก็ได้ลงพื้นที่อำเภอกุดข้าวปุ้น มอบบ้านให้แก่นางสำเนียงสิงห์ศรีทา เอ่อ ในบ้านชาติตำบลหนองทันน้ำนะครับ ของอำเภอกุดข้าวปุ้น นะครับ อีกด้วยครับ เมื่อวันเสาร์ที่สองกันยายนที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องมงกุฎเพชร โรงแรมโคสะ จังหวัดขอนแก่น กระผม พร้อมด้วยนางพัฒนันยังตรงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปี วันเอกราชสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยมีนายจูดิกหยุง กงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำจังหวัดขอนแก่น กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ และนายสุเทพมณีโชติ รองผู้ว่าราชการ จังหวัดขอนแก่น ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้แทนฝ่ายไทยกล่าวแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสดังกล่าว ในการนี้นายมงคลจุลทัศน์ ประธานหอการค้าอุบลราชธานีและภริยาเข้าร่วมงานด้วยนะครับ โดยล่าสุดครับ จังหวัดอุบลราชธานีได้มีความสัมพันธ์กับจังหวัดกวางจิ หรือกวางตรี สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในโอกาสครบรอบ สิบ ปีการสถาปนาการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างไทยเวียดนามและการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์การเชื่อมโยง สาม ด้าน หรือ Three Connects สถานเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศเวียดนาม และคณะกรรมการประชาชนจังหวัดกวางจิ จัดกิจกรรม Meet Thailand ครั้งที่หนึ่ง ณ โรงแรมไส้ง่อนดองฮา จังหวัดกวางจิ ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวม กว่า สี่ร้อย คน จากภาครัฐและภาคเอกชนไทยเวียดนาม รวมทั้งผู้บริหารระดับท้องถิ่นของเวียดนาม สิบห้า จังหวัด ผู้บริหารจังหวัดอุบลราชธานีนำโดยท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์ บัวรภัย และหัวหน้าส่วนราชการพร้อมภาคเอกชนต่างๆนะครับ กิจกรรม The First Meet Thailand ประกอบด้วยกิจกรรมการเสวนาภายใต้หัวข้อพลังงานหมุนเวียนและเกษตรกรรมโดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง รวมทั้งการส่งเสริมการบูรณาการห่วงโซ่อุปทานบนระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก หรือ East West Economic Corridor หรือ อี ดับเบิลยู อี ซี กิจกรรม Connecting กวางจิ Thailand แนะนำศักยภาพการลงทุนในจังหวัดกวางจิ การออกบูธประชาสัมพันธ์สินค้าและธุรกิจของภาคเอกชนไทยและเวียดนาม รวม สี่สิบ บูธ และการจับคู่ทางธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย และผู้ประกอบการเวียดนาม จัดโดยสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงฮานอย ซึ่งจะสร้างรายได้ให้แก่ท้องถิ่นและมีส่วน ผลักดันการเพิ่มมูลค่าการค้าไทยเวียดนามให้บรรลุถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับกิจกรรม The First Meet Thailand เป็นโอกาสสำคัญในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างไทยเวียดนามในภาพรวมและระดับท้องถิ่นในทุกมิติ ทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจการท่องเที่ยววัฒนธรรม รวมทั้งการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชน โดยกิจกรรมดังกล่าวได้นำไปสู่ความร่วมมือระหว่างสองประเทศอย่างเป็นรูปธรรม เช่นการลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยแชมและจังหวัดกวางจิ การจับคู่ทางธุรกิจ เก้าสิบแปด คู่ อีกทั้งเป็นเวทีในการนำเสนอแนวปฏิบัติที่ดีของไทยตามโมเดล บี ซี จี หรือ Bio Circular Green Economy และโอกาสการนำเสนอศักยภาพของนักลงทุนคุณภาพและ Soft Power ของไทยอีกด้วยครับ เมื่อวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมาครับ ที่เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัย เป็นประธานเปิดกิจกรรมวิ่งเขื่อนสิรินธรไนท์รัน สองศูนย์สองสาม โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และที่ว่าการอำเภอสิรินธร ได้กำหนดจัดกิจกรรมเขื่อนสิรินธรไนท์รัน สองศูนย์สองสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานีอย่างยั่งยืน เกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นและส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และตระหนักถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายภายใต้โครงการส่งเสริมการออกกำลังกายและกีฬาเพื่อมวลชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการกีฬาออกกำลังกายกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดให้มากขึ้น โดยแข่งขันวิ่งระยะทาง แปด กิโลเมตร เส้นทางวิ่งจากจุดสตาร์ท บริเวณหน้าอาคารช้างน้อยไปจนถึงสนามกอล์ฟเขื่อนสิรินธร วิ่งบนสันเขื่อนสิรินธรผ่านทางเดินชมธรรมชาติ หรือ Nature Walkway อาคารสิรินธารประภากร ไปจนถึงจุดวงเวียนโรงไฟฟ้าไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขื่อนสิรินธรวิ่งกลับมาเข้าเส้นชัยณจุดฟินิช หน้าอาคารช้างน้อยเขื่อนสิรินธร และภายในงานได้จัดบูธจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม และผลิตภัณฑ์ชุมชนจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจากตลาดแซนด์บ็อกซ์ของฝากโซลาร์เซลล์เขื่อนสิรินธร และวิสาหกิจชุมชนอำเภอสิรินธร นำสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนเข้ามาจำหน่ายให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ทุกวันนี้ข่าวการหลอกลวงเหยื่อบนโลกออนไลน์ปรากฏให้เห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งมิจฉาชีพจะใช้ประโยชน์จากการเป็นโลกยุคสังคมออนไลน์ หรือโลกโซเชียล เข้ามาก่อเหตุหลอกลวงประชาชนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ โดยมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนชื่อหน่วยงานบริษัท หรืออ้างเป็นพนักงานหรือแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ฉวยโอกาสในสถานการณ์ต่างๆ สร้างความน่าเชื่อถือไปตามวันเวลาหรือสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นๆ ก่อเหตุสร้างเรื่องหลอกลวงประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการได้รับสิทธิ์เนื่องในโอกาสต่างๆ การหลอกลวงให้อัปเดตข้อมูล ซึ่งสุดท้ายแล้วจะให้เหยื่อกดลิงก์ติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมของหน่วยงานที่แอบอ้างนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แจ้งมีผู้เสียหายจากการถูกหลอกให้ใช้บริการเว็บไซต์ แจ้งความออนไลน์ปลอม ซึ่งมิจฉาชีพใช้วิธียิงโฆษณาผ่านเว็บไซต์สืบค้นข้อมูล เมื่อเมื่อมีผู้ค้นหาคำว่าแจ้งความออนไลน์ หากหลงเชื่อใช้เว็บไซต์ดังกล่าว มิจฉาชีพ จะให้เพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่แอบอ้างเป็นที่ปรึกษากฎหมายหรือทนายความ เพื่อหลอกถามข้อมูลส่วนบุคคล ทำหนังสือมอบอำนาจปลอม และให้ทนายคิดค่าดำเนินการร้อยละสิบ จากมูลค่าความเสียหายทั้งหมด นอกจากนี้ยังหลอกให้ผู้เสียหายคุยกับตำรวจไอทีปลอม เพื่อสมัครสมาชิกเว็บไซต์พนันออนไลน์ โดยอ้างว่าเป็นวิธีติดตามเงินคืน แต่สุดท้ายไม่สามารถถอนเงินออกจากระบบได้ครับ โดยการแจ้งความออนไลน์นั้น ทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ยืนยันว่าสามารถแจ้งความออนไลน์ในคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้ที่เว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม เท่านั้น และต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านหมายเลขโทรศัพท์ หรืออีเมลก่อนกรอกรายละเอียด และจะได้รับเลขรับแจ้งความออนไลน์สำหรับใช้ติดตามความคืบหน้าทางคดี ไม่มีการให้เพิ่มเพื่อนหรือแอดไลน์ใดๆ เพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่นะครับ อย่างไรก็ตามครับ ก็ยังมีภัยในรูปแบบออนไลน์อีกหลายรูปแบบ ที่จะมาก่อเหตุหลอกลวงประชาชน จึงขอฝากไปกับพี่น้องประชาชนทุกท่านให้ระมัดระวัง นะครับ รู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพ รวมถึงฝากแจ้งเตือนไปยังบุคคลใกล้ชิด หรือแจ้งไปยังหน่วยงานของรัฐ หากได้รับสายโทรศัพท์ ได้รับข้อความสั้นหรือ เอส เอ็ม เอส หรือลิงก์ในลักษณะดังกล่าว ให้ช่วยแจ้งกันเตือนตรวจสอบเพื่อลดการพลาดนะครับ หรือเสี่ยงในการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ วันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ